สวัสดีครับทุกคนก็สวัสดีเช้าวันที่ เช้าวันที่สี่นะครับ วันที่สี่ของผมก็คือจริงๆรวมกับวันแรกที่มาถึงด้วยนะ ตอนนี้ครับผมผมกำลังไป เอ่อกำลังไปขึ้นรถนะครับทุกคน เป็นรถ เป็นรถเมล์สำหรับไปหมู่บ้านหนึ่งครับ เป็นหมู่บ้านหิมะนะ ชื่อว่า Snow Town ครับ โอเค เดี๋ยวผมข้ามถนนกันนะแป๊บนึง <laughs> อ่าโอเคครับก็ ไปหมู่บ้าน Snow Town นะครับ ก็ <coughs> ต้องเอ่อ จองตั๋วนะครับทุกคนต้องจองตั๋วแล้วก็จริงๆมันควรที่จะจองก่อนที่จะไปนะครับ <laughs> แต่ว่าผมจองเมื่อวานนะครับ ผมจองเมื่อวานแล้วก็ <laughs> ที่พักผมก็บุ๊กเมื่อวานเลยนะครับ ได้ราคาถูกมากครับ สามร้อยประประมาณนี้นะ สามร้อยยี่สิบกว่าบาท <laughs> แต่ที่พักมันจะมันน่าจะไม่ค่อยดีมั้งนะอาจจะดีก็ได้ครับคือผมนอนได้หมดอะ ประมาณนั้นโอเคครับทุกคนก็ <clears throat> เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับว่า <clears throat> ผมเดินมาขึ้นรถที่ไหนนะ อันนี้ก็ <clears throat> แชร์แชร์เป็น เอ่อ เอ้ยน้ำมูกไหลเหรอ โอ้จ้าน้ำมูกไหล <laughs> วันที่สี่แล้วนะครับทุกคนเอ่อวันนี้อุณหภูมิจะลดลงด้วยนะครับเขาบอกว่าจะหนาวด้วยนะ <clears throat> หนาวกว่าเดิม <laughs> ก็ผมมาขึ้นรถที่ ชื่อตึกชื่อว่า Liking นะ เดี๋ยวจะให้ดูครับ <clears throat> นู่นครับเห็นไหม รูปสีเขียวๆอะตรงนี้ครับ นี่นะ เออ ประมาณนั้นครับ <clears throat> แล้วก็ ผมซื้อของมาตุนไว้นะครับทุกคนก็มี มีอยู่ในกระเป๋านะครับ แล้วก็ซื้อของกินมาด้วยนะ กล้องจับหน้าผมไหมเนี่ย โอเค กล้องจับหน้าอยู่นะครับ แล้วก็ซื้อของกิน <coughs> เออ ก็ถ้าใครอยากหาข้อมูลเพิ่มนะครับ ผมแนะนำให้ไปอ่านในกลุ่มนี้นะครับทุกคน คือเป็นกลุ่มที่ดีมากเลยนะครับ ผมชอบมาก ได้รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างเวลาที่จะเดินทางมาที่นี่นะครับ รวมถึงเมืองจีนด้วยนะ ชื่อกลุ่ม ชื่อ ชื่อเพจนะครับ ชื่อว่า กลุ่มคนชอบตะลอนเที่ยว เมืองจีนและฮาร์บินนะครับ อ่า ลองไปดูนะ แล้วก็เหมือนเขาจะมีกลุ่มไลน์นะครับ ลองไปหาดู ได้ข้อมูลดีมาก คือทุกคนอ่านปุ๊บแล้วจะเที่ยวได้เลยอ่ะ เออ เป็นประมาณนั้น ตอนนี้น้ำมูกผมไหล แต่ว่าดีที่เอายามานะครับ อ่าเดี๋ยวจะไป Snow Town แล้วก็ไปนอนหนึ่งคืนนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าไปกลับมันเหนื่อยเกินมันใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่ ชั่วโมง เลยนะครับ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่าต้องเดินมายังไงนะเวลาขึ้นรถครับไป โอเค โอ้น้ำมูกไหล ครับก็ ส่วนค่ารถนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบหยวนนะครับสำหรับไปกลับนะ เออ แต่ว่าถ้าแค่ไปเฉยๆอะ หนึ่งร้อยหยวน อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับทุกคน กลุ่มที่ผมบอกไปนะครับ แอดมินตอบดีมาก คือ ตอบได้เคลียร์มากนะครับ แล้วก็ ใส่ใจลูกเพจมากๆก็ขอบคุณมากๆเลยครับ ผมยังจำชื่อพี่เขายังไม่ได้นะ เออ คือผมก็มีอ่านบ้างอะทุกคนคือผม plan แค่สองวันผมก็มาเลย นะครับ <laughs> คิดว่าน่าจะเป็นรถคันนี้ครับ เดี๋ยวผมดูป้ายทะเบียนนะ มันจะประมาณนี้มันเป็น feel เหมือนทัวร์จีนอะทุกคน <laughs> แต่ก็โอเคครับ ไปกับเขาครับทุกคน เดี๋ยวผม เอาตั๋วให้เขาดูกันนะ โอเค อ่ะ มุมนี้ครับ อ๋อ ถ้าใครอยาก เป็นแลนด์มาร์คสำคัญนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็น Bank of China นะครับ ตรงนั้นนะ นู่นเลยตึกตรงนั้นนะ ประมาณนั้น แล้วก็มีอะไรที่มองเห็นชัดเลย โอเคครับ ตึกมันคล้ายๆกันนะ ประมาณนี้ครับทุกคน ไว้เจอกันบนรถครับผม อ๋อ เออ เฮ้ยเหมือนจะเจอคนไทย เออสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับคนไทยเหรอ
เออสวัสดีครับไปกันสองคนเหรอครับ
<laughs> ใช่ครับไปครับ
ผมก็ดีใจเหมือนกันครับ ผมมาคนเดียว <laughs> เดี๋ยวงั้นผมขอนั่งใกล้ๆนะครับ
เอาเลยครับเอาเลยครับเชิญเลยครับตรงไหนก็ได้ครับ
โอ้เดี๋ยวผมนั่งตรงนี้ดีกว่า มากี่วันแล้วครับ อันนี้ก็เป็นวิวข้างนอกนะครับ โอเคครับ ก็ เขาแนะนำให้ลงนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่า คืออะไร <laughs> ไม่รู้ว่าลงมาทำไมนะ น่าจะคือแบบขายของอะไรเงี้ย มันเป็นห้องน้ำนะครับ เป็นห้องน้ำแล้วก็ขายของขาย เอ่อ ชุดกันหนาวอะไรพวกนั้นครับ แต่ห้องน้ำ <laughs> ผมอยากถ่ายให้ดูอยู่นะ แต่ว่า อย่าดูเลย ทุกคนก็น่าจะรู้กันครับ เป็นประมาณนั้นแหละ คันไหนวะ น่าจะคันนี้นะ น่าจะคันนี้นะทุกคน จำง่ายดีครับ ซี เอ เก้าเจ็ดเก้าเจ็ด จริงๆมันไม่ใช่แบบสถานที่จุดแวะชมวิวนะ มันเป็นแค่ห้องน้ำ โอเค นู่น ไปขึ้นรถครับ
一会儿吃完饭问你们。
ผมคิดว่ามันใกล้จะถึงแล้วนะทุกคน ผมก็เลย จะต้องซื้ออะไรไปตุน เออ อะไรดีอะ คืออะไร อืม เดี๋ยวเราก็ดูว่าเขากินอะไร แล้วเราก็กินด้วย โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมเดินซื้อของกันนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ถ่ายให้ดูว่าเขาจอดให้เราลง แล้วเราก็เหมือนมาซื้อของไปกิน ซื้อของไปตุนอะไรประมาณนี้นะ มีชั้นสองด้วย แต่ว่าเดี๋ยวดูชั้นแรกก่อน โอเคครับ <coughs> ผมไม่มั่นใจว่าเมื่อกี้ผมอัดหรือเปล่านะครับ ก็ยังอยู่ที่ เอ่อ ที่ซื้อของเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ผมก็เลยเดินออกมาให้ทุกคนดูบรรยากาศนิดนึงนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับทุกคน ดูดีเลยนะ ดูดีเลยครับ โอเคครับ ผมว่าเท้าผมมัน มันต้องหาอะไรเสริมแบบว่าให้มันอุ่นนิดนึง ก็ <coughs> ประมาณนี้ผมไม่ ไม่ค่อยกล้าเดินออกไปไกลจากรถขนาดนั้นนะ <laughs> แต่ก็ <coughs> น่าจะได้อยู่ครับ เดินเดิน เดินเล่น แต่ดูแล้วมันก็ไม่น่ามีอะไรครับ มันสร้างยังไม่เสร็จเลยตรงนั้น เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปซื้อของเพิ่มนะ ก็หาอะไรตุนไว้ ชั้นสอง เห็นไหมครับ อ๋อ เป็นห้องน้ำ อ๋อ อะไรวะเนี่ย อ๋อ มันเป็นห้องอาหารนะครับทุกคน อืม ก็ประมาณนี้ครับ ใครอยากต้มมาม่าก็มาต้มก็เอามาต้มได้นะ โอเคครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็ เหมือนใกล้จะถึงแล้วนะ อืม อยากให้ทุกคนดูนะ คือตอนนี้ผมผมลงรถมาแล้วนะครับทุกคน <coughs> คือจริงๆที่ผมควรจะไปมันน่าจะยัง มันน่าจะยังไม่ได้ลงตรงตรงนี้นะครับ แต่ว่า <coughs> ผมมาคนเดียวแล้วทีนี้มีคนจีนนั่งอยู่ข้างผม เขาก็เลยบอกว่าที่ที่ผมพัก มันมันอยู่ไกลนะครับ จาก เอ่อ Xuexiang หมายหมายถึงว่าจากจุดที่เป็น ที่เป็น point ที่มันฮิตๆจริงๆอะครับ เออ แต่ผมไปพักโรงแรมที่มันอยู่ใกล้ เอ่อ ชีกู หรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับมันเป็นสระอูนะ <coughs> ทีนี้ผมก็เลยต้องยอมเสีย ยอมยอมเสียที่พักตรงนั้นไปนะครับ แล้วก็ มาได้อีกที่หนึ่งคือเขาแนะนำผมนะ แต่ผมไม่รู้ว่า มัน มันใช่จริงๆหรือเปล่านะ เออ แต่ก็ลองดูครับ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัปเดตให้ดู อันนี้ถ่ายรูปให้ดูกัน โอ้ เอ้า ที่จ่ายไปไม่ใช่ค่าโรงแรมเหรอวะ <laughs> โอ้ กิน โอเค
帮我们拍照片吗？
ตอนนี้ <laughs> ได้ยินเสียงผมไหม <laughs> เสียงคนจีนเขาน่าจะพูดดังนิดนึงนะ ครับก็ ตอนนี้ก็มาข้างในเขาเรียกว่ามันเหมือนเป็นโซนสำหรับเอาไว้เล่นนะครับ สังเกตว่าผมซื้อซื้อหมวกใหม่ด้วยนะ คือหมวกผมหายครับทุกคน เป็นจังหวะรีบนิดนึง ตอนนี้อยู่ข้างในครับ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูวิวดีกว่า แล้วก็ผมก็จะพูดไปด้วยนะ ปากแห้งมาก
哇，你看那个雪好深！来，我来表演一个，给你们打翻个滚儿，翻个滚儿，给我赶快点赞点赞。
โอเคครับ ก็สวยดีครับ สวยมาก <laughs> สวยมาก ปวดเท้ามากตอนนี้
太冷了，对，我头发都结冰了，看到没有？对吧？这个上面了吧？
อู้ <laughs> เชี่ยได้ช็อตขี้พอดี โอเคครับทุกคนก็ เราเข้าไปข้างในเอ่อ <coughs> มันเป็นเหมือนแบบเอาไว้ถ่ายรูปชมอะไรอย่างเงี้ยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ตอนแล้วตอนนี้เขาเอ่อ ผมยังไม่รู้จักชื่อเขานะ ก็เราก็กำลังจะ ไปขึ้นรถแล้วก็ไปโรงแรมนะครับ อ่า <coughs> กำลังหารถนะ
One five nine。
โอเคมาหนึ่งห้าแล้วก็นายอ๋อเก้าเก้าโอเค ได้ยินว่านัน หนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าเก้า This car right?
One five.
อ๋อมือเหลือมาก ออกมาข้างนอกแป๊บเดียวก็ปวดเท้าอีกแล้ว อู้สุ
哦，
โอ้โห
here.
โอ้ลื่นจัด ว้าวออดี
Yeah.
ว้าว โอเค thank you
Thank you，谢谢你。
<laughs>
哎呀，不好意思。
不是，你们啥时候出来才能打电话？
哎，是的，我本来正想给你打电话的。
我一提前打电话吧，别的客人都在动着呢。
是的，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 
外关键是太冷，谁也不愿意在外头待着。
是的，哈哈哈哈。多少钱？
没没钱，他之前没收吗？
我不知道啊。
เออ
应该是收了。
收了是吧？哎呀，又欠朋友一个人情。 <laughs> 一个朋友在这里做民警，
ล้อมันไม่ลื่นเหรอ
嗯。
他怕我被骗， <laughs> 去跟旅馆呢说了一下，本来旅馆说给两百块钱，来接我，
嗯。
结果旅馆呢他说他也不说不愿意，
嗯。
他就说今天没今天这个没车，
车确实少，
这只少是吧？
要要不我着急呢。
哦，
他们那个客人在头顶
都很急是吧？哦，
在头顶山等着呢。
哦，哦，那可能也是，
嗯。
反正那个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 旅馆呢就不干了，怕就我的朋友怕我被骗嘛，
嗯。
这可能跟他说了一下，
嗯。
他就宁愿不做这个生意了， <laughs> 不做这个生意，我说我这个朋友就说，哎，我帮你讲，哎呀，真是。大秃顶山不在这里是吧？
对，这是画廊。
哦，
嗯，
大秃顶山在前面是吧？
在后面。
在后面吗？
对，
在来的路上吗？
对，
哦，那就其实我们经过大秃顶山了是吧？
对。
哦，大秃顶山有什么玩的？
嗯，雪地摩托。
雪地摩托到处都有啊。
嗯，他那雪地摩托是在套票里面的。
哦。
เหมือนต้องไปต่อรถนะครับทุกคน เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูประมาณนี้นะ <laughs> อาจจะไม่ได้พูดเยอะเพราะว่าโอเค go โอเคครับทุกคนก็ ลงรถมาแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปดูรถ แต่ทำไมไม่ได้เข้าฝั่งประตูผมไม่มั่นใจนะ อ๋อมันต้องรอขึ้นรถอีก มันต้องรอขึ้นรถอีกครับทุกคน เออ เหมือนมีแต่คนจีนนะมาเที่ยวจีนเอ้ยไม่ใช่มามาเที่ยวตรงนี้ ผมไม่ค่อยเห็นต่างชาติเท่าไหร่เลยทุกคน โดนเบียดครับ
啊，客运上来的啊， <laughs> 不好意思。
โอเค
呃、uh,，lift room and uh we go to uh
Yeah my hotel.
hotel.
Oh, like that.
Yes.
来看一看，来 Xuexiang 一定要学一下，网红项目科学成功的，只有在这海拔最高点、最美的地方，才能吹出最完美的效果。
你手腕怎么总动呢？手腕别动啊，摇胳膊。
โอเคครับทุกคนก็ อ่าตอนนี้ผมถึงห้องแล้วนะครับ เป็นห้องที่ ผมบุ๊กใหม่อีกรอบนึงนะครับทุกคนเพราะว่า เพราะว่าตอนที่นั่งรถมามีคนจีนคนหนึ่งเขา เอ่อเขานั่งข้างผมครับก็เลยคุยกันสักพักนี่แหละเขาเลยเห็นว่าผมพักอยู่ที่ไหนนะซึ่ง ที่ผมทักที่ที่ผมพักนะครับมันไม่ได้อยู่ใกล้ตรงนี้เลยนะครับ มันห่างออกไปประมาณเก้าสิบ เก้าสิบแปดกิโล อืมผมก็เพิ่งรู้คือผมคิดว่าผม ผมคิดว่าผม book ถูกนะ แต่ราคามันก็ถูกเกินจริงจริงๆ มันแค่สามร้อยห้าสิบเองนะทุกคน เออ สามร้อยห้าสิบ กับสถานที่ที่เป็นแลนด์มาร์คแบบนี้นะ ก็เอะใจอยู่ แต่ก็ไม่ได้อะไร ก็เออมาเข้ามาอะไรเงี้ย <coughs> ทีนี้ก็เขาก็เลยบอกว่า เออ เออ เป็น เป็น feel ประมาณว่า เออ ไปกับผมไหม เดี๋ยวผมจะ ไปพักเหมือนกันอะไรเงี้ย ผมจะไป snow จะไป Snow Town เหมือนกัน แล้วก็ เขาก็ช่วย ช่วยแบบ ช่วยนำทางเลยนะครับทุกคน เออ นำทางแล้วก็ พาผมไปอีกที่หนึ่งด้วย ผมไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไร ตอนแรกอะผมไม่คิดว่าเขาจะพาไปเล่นด้วย มันมีโซนของการเล่นด้วยนะครับ ดีมากๆ แต่ปวดเท้ามากๆ วันนี้ผมไม่ค่อยได้เล่าอะไรเลย เพราะว่ามันเป็น มันเป็นการเดินทางมา Snow Town ที่แบบ งงๆ แล้วก็เอ่อผมก็อาจจะไม่ได้ plan อะไรเยอะมากนะ ถ้าคน plan ก็อาจจะเห็นภาพว่าต้องไปยังไง step หนึ่งสองสามนะครับ พาดูห้องก่อน ห้องอันนี้เขาบอกว่าถือว่าราคาถูกในโซน Snow Town นะครับ ห้าร้อยหยวน ถูกไหม ห้าร้อยหยวนก็ประมาณ สองพันสี่ร้อยต่อคืนนะ แพงนะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ผมก็ว่าแพง ผมก็คิด ผมก็บอกเขาอยู่ว่า เอ้ย ทำไมมันแพงจัง มีถูก มีถูกกว่านี้อีกไหม เขาก็เปิดราคาให้ดูเลยนะครับ ก็ห้าร้อยหยวน หกร้อยหยวน เจ็ดร้อยหยวน พันหยวนก็มีนะครับทุกคน โอ้ ก็เลยรู้สึกว่า อ๋อ ของเราน่าจะถูกแล้วแหละ ดูอะไรก่อนดิ ด้วย ตรงนี้ก่อนดีกว่าครับทุกคน <coughs> ก็ ห้องประมาณนี้ครับ คือจริงๆนอนได้สองคนนะ นอนได้สองคน คือห้องดูดีเลยแหละ ผมก็คิดอยู่ว่า เออ จริงๆผมอาจจะไม่ต้องดูดีขนาดนี้ก็ได้นะ ผม ผมนอนได้หมด แต่ว่า เออ สักคืนนึงก็ดีครับ นานๆทีมา แล้วก็ ประมาณนี้ครับทุกคน ห้ามสูบบุหรี่ด้วย ผมชอบนะ เพราะว่าที่พักที่ อยู่ฮาร์บินอะ ผมเหม็นกลิ่นบุหรี่มากเลยนะครับ ส่วนนี้ก็คือชุดของผมนะครับทุกคน เห็นไหม ชุดผมมีแค่นี้เลย มีถุงมือแล้วก็ อันนี้กางเกงข้างนอกนะ แล้วก็ใส่ข้างในตัวเดียว <coughs> เสื้อครับ ประมาณนี้ แล้วก็อ๋อมีเสื้อแขนยาวอีกตัวหนึ่ง แล้วก็กระเป๋าใส่ของแบบสำคัญอะไรพวกนี้ครับ ประมาณนี้เลย ส่วนห้องน้ำผมว่าโอเคนะ ผมมาถึงปุ๊บ ผมบอกว่าโอเคครับ เดี๋ยวผมเข้าห้องน้ำก่อนเลย <laughs> เอออะไรวะเนี่ย ไม่ทรงผมเป็นแบบนี้ คือผมใส่หมวกทั้งวันนะครับทุกคน ห้องน้ำโอเคครับ ถึงจะไม่มีที่ฉีดตูด นะครับ แต่ก็ใช้ได้อยู่ แจ๋วประมาณนี้ วันนี้ก็เป็นวันที่ สนุกมากครับ เป็นการเดินทางที่สนุกมาก แล้วก็ได้ประสบการณ์ในการเดินทางที่ดีมากๆ ถึงมันจะน่ากลัวนะ ตอนที่ผมตอบตกลงเขาว่า เออ ไปครับ อะไรประมาณนี้นะ let's go let's go แบบไปด้วยกันเลย โดยที่เรายังไม่ได้รู้จักกันขนาดนั้นนะ แค่นั่งอยู่บนรถเมล์ด้วยกันเฉยๆ ประมาณนี้ครับ แล้วเขาก็พาไปทำกิจกรรมแบบไปเล่นตรงนั้นก่อนที่จะเข้ามาในหมู่บ้านตรง Snow Town นะครับทุกคน สนุกมาก ถ้าผม ไม่ได้เจอเขาผมคิดว่าผมน่าจะไม่ได้ไปตรงนั้น ซึ่งมันสวยมากๆครับ มันเป็นตอนกลางวันแล้วก็ มันเป็นบนภูเขาเนาะ สวยมาก ก็วันนี้สนุกมาก แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากๆครับสำหรับทริปนี้ Good night ครับ